พี่มิตรนะ งานภารกิจวันนี้เราก็เสร็จแล้วเนาะ มันจะเหลือแค่เก็บงานเป็นบางส่วน เราก็เดิน แมคโครนี้ออกไปออกไปเลยเดินออกไปเลยนะไปรอที่สะพานตรงนั้น เดี๋ยวรถจะมีรถลากเข้ามารับออกไปทีละคันทีละคัน ในส่วนที่เก็บรายละเอียดของเกรดเดอร์ก็เก็บรายละเอียดไป ในส่วนที่หินเหลือพี่มิตรก็ดูแลจัดการสมควรตรงไหนก็จัดการไปให้ดูความเรียบร้อยเด้อ เอาอย่างนั้นเนาะพี่โอเคตาม ครับครับขอบคุณมาก
อ้าวนี่เป็นบัญชาการจากท่านนายกอี้นะครับขอบคุณมากๆครับท่านนายกครับสวัสดีครับ อ้าว เดี๋ยวก็จะเป็น นี่นะครับได้ยินไปเมื่อสักครู่เดี๋ยวเครื่องจักรก็จะเดินตามขบวนกันออกไปก็เหลือไว้เฉพาะ ชุดที่จะทำการบดอัด นะครับรถบดรถเกรดเดอร์ แล้วก็รถแบ็คโฮบางส่วน
มีอ่ามีเสียงรถแห่ไหม
ทำไม
อ๋อเดินไปขบวนแล้วไง
เขาจะแห่ใช่ไหมอ่า นี่ครับเป็นภาพที่สวยงามหาดูยากครับณอ่างเก็บน้ำลำตะโคง หัวฝายแคนดงบุรีรัมย์ครับ
เอาก็บอกว่าจะอยู่ไม่ใช่จะอยู่เรียงหินไม่ใช่เหรอ ไม่อยู่เลย
อ้าว เริ่มเลยครับคันแรกเลยนี่ รถบดล้อหนาม ตามด้วยรถบดล้อเรียบ
เลยเลยเลยรถนี่แหละ
รถเกรดเดอร์แล้วก็ รถขุดบูมยาวสองคัน บูมสั้นอีกสี่ล้อยางอีกหนึ่งนะครับ รวมแล้วสิบคันครับ ถ้าเกิดเอาข้างหน้าเข้ามาอีกสองก็ สิบสองโอ้ เป็นไงช่างพัด
บูมยาวเฮ้ยบูมยาว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ถามเนี่ยสิ
พอพอแล้ว ได้หลายแล้วผมได้หลายแล้ว
เดี๋ยว เกรดเดอร์ครับออกมาแล้วครับ ตามมาด้วย รถแบ็คโฮ บูมยาวก่อนเลยครับซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่
ไปก่อนเลยไปเส้นครับ
โอ้ ให้คันหลังทำก็ได้ <laughs> ยังเหลืออีกตั้งเยอะ เสียมดดีเซล
แถวนี้แหละอยู่ในใจ ได้เจอ
เป็นปฏิบัติการย้ายเครื่องจักรนะครับ ออกจากจุด ปฏิบัติการปิดกั้นอ่างแตก ไปแล้วคันแรกครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็จะตามไปทีหลัง รถบดล้อยางครับ รถขุดล้อยางขอไปครับ โอ้โหรถบดล้อยางพูดมาได้ไง นี่ครับ มาแล้ว ตามกันออกมา ข้างหลังขยับตัวตามออกมาแล้วครับ ไปแล้ว สองคันสุดท้ายครับ รถเกรดเดอร์ลุยแล้วครับ รถเกรดเดอร์แล้วก็ รถบดนะครับก็จะ อัดบด นะครับทำการบดอัดอยู่ที่นี่ ไปแล้วครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับอยู่ที่นี่ เก็บขอบก่อน เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ เดินตามตูดกันออกไปแล้วครับ เดินออกไปประมาณหนึ่งกิโลครับไปขึ้นรถเทรลเลอร์ อยู่ที่ บริเวณบ้านหัวฝายครับ แคนดงบุรีรัมย์ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนขึ้นเทรลเลอร์ครับ ในชุดที่จะกลับก่อน ส่วนชุดที่จะอยู่จะมีใครบ้างเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยกันออกไปครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ